จะมีปลาอะไรให้เราไม่เอ่ย
ลุ้นกัน
เนี่ยมีโดดมีโดดมีโดด แต่น้อยหลอดต่างเหได้
โอ้ย ออกไปจะนัก
จับช็อตให้ดีนะน้อง เหมือนจะมีปลาอะไรไม่รู้เด้นดึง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 อยู่ในนี้
อือ อือ ได้เฮ้ยได้เฮ้ยได้เฮ้ย หลายตัวอยู่ ปลายังปลายัง โอ้สารพัดปลา โอ้โห
ปลาแกดปลาสร้อย
สุดยอด
ปลาจังยำปลาดูด
โอ้โหหอยตัว
นี่ครับพี่น้องครับ
โอ้โห สารพัดปลา
ปลาอะไรมั่งอ่ะ
ปลาสร้อยปลาโดด
โอ้บนนี้ก็มี
ปลาสร้อยเหมือนกัน
นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราไปปลดป่าออกกันครับผม เนื่องจากว่าไอ้ดูดนี่มันอันตรายครับเดี๋ยวแห่จะปูดครับผมไปขึ้นไปบนบก ตัวที่หนึ่ง
ปลาสร้อยตัวมะเมาะนั่นไง
นี่ก็คือไอ้ดูด ไอ้ดูดไป อันนี้ก็ไอ้ดูด
ดูตั้งสองตัว
ไป อันนี้ปลาที่กินก็นี่ปลาที่กิน มันคือไอ้กด น้อยหลอดตะแหได้อยู่เนี่ย ปลดอาวุธมันก่อนอันตราย
<laughs> เงียบกว่าปลาดุกกันหน่อย
นี่ปลากดครับผม นี่เห็น มีปลาสร้อย สร้อยงามๆครับ นี่เห็น มีขยะ
เรือทำลายตัวยังต้องปลาดุกเลย
มีเลยกะมีอยู่กะ
มีค่ะ ข้างล่างมัน
ถ้าใครกินหอยจูบนี่ต่อ3 กรัมได้กินแล้วนี่ โอ้โหไอ้ดูดอีกแล้วครับ
โอ้โหปลานิ้นกับปลาจังย่ำอันนั้นตัวจะใหญ่
จังย่ำเจ๊กะนี่ไหนเนี่ย
จังย่ำนี่ เนาะอยู่ ข้างหลังมือ
นี่ไง
โอ้ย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 
มันคือป่าจังย่ำ
ปลาหมออีก
ปลาหมอตะก้อ ปลาหมอช่างเหยียบ
นุ๊ก ระวังปักมือดีเห็น
ไส้ใหญ่ลงไป นี่แหมก็โอ้เริ่มละไอ้ดูด
ไอ้ดูดแถมไอ้สร้อยแถม
นะไอ้ ไหนอันนี้ใบไม้มันสิปลาเอาออกมาก่อน มีไหนปลาสร้อย สร้อยมีไหน
หายไปไหนแล้ว
สร้อยมีไหน นี่ไง
โอ้ ก็ว่าหันอยู่หายไปไหนแล้ว
ตัวสุดท้ายแล้วมันก็
สุดท้าย
โอเค ไอ้สร้อยไปต่อแถมกำ เพื่อจะได้มาเพิ่มแหม ติดตามกันต่อครับผม
ว้าว
มีปลาไหมเอ่ย
มีอยู่มีอยู่
มาลุ้นกันดู
นั่นนั่นนั่น
มีสักตัวไหมจ๊ะ โอ้หอยจูบ
หอยล้นๆมีอยู่โลตวง
ป่าได้กินไม่ตัวเดียวติดเหลือหอยจูบลั่นๆเป็นกิโล <laughs> ป่าได้ตัวเดียวครับ
<laughs>
<laughs> ที่เหลือข้างล่างนี่หอยล้วนๆครับผม หอยขมครับหอยขม เก็บป่าไว้ก่อน เดี๋ยวเราติดตามกันรอบต่อไปครับรอบนี้ขอใส่หอยกันครับ
ดิ้นพ่องก่อน
ใช้ห่วงไปโอ้ยดูดไอ้วอก อันนี้ว่าปลาอย่าง
<laughs> นั่นหรอแต่
เฮ้ยมันปลาอย่างวะมันปลาอย่างวะ
ลิ้มก็
โอ้ไอ้ดูดร้อนร้อน
<laughs>
ดูมันทำ
มันได้รอปลาสร้อยตวงปลาจังแยมตัว
ดูมันทำ ปลาสร้อยหนึ่งตัว
ที่ได้กินมีสองตัว
สามตัว
สามตัว
สี่ตัว ดิกินสี่ตัวที่เหลือไอ้ดูดน้อย นี่ก็คือไอ้ดูดครับ
ปลาดูด
นี่ไอ้สร้อยนี่ของที่กิน เก็บออกมาก่อนของที่กิน อันนี้ไอ้ดูดอีกแล้ว นี่ก็ไอ้ดูด ไป นี่อันนี้ก็ปลาสร้อย โอ้ใจอันนี้ปลา พริกเหลือง
ปลาปิกเหลือง ตัวงามๆเนาะ
ปลาทอดแหนี่เจ้าคัดไส้เจ้า โอ้นี่ถ้าเก็บหอยนี่ อะไร
กำลังกินไปมันได้นี่แกงหอย
เอาไว้วันหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะ เรื่องหอย
โอ้ปลาสร้อยตัวนั้นตัวใหญ่
มีปลาจังยำ
โอ
ตก้น้ำไปแล้วเรียบร้อยจะได้ปลาก็ไม่ได้สักคำ
ย
เป็นอันว่าติดตามกันใหม่ครับทำปลาหลุดมือไปแล้วเสียใจด้วยนะครับรอบหน้าครับผม
โอเค โอ้กว้างดีขนาด
ปลาอย่างฮ่องกงเนาะ ปลาน้อยโดด
อืม
มันหลอดตายแหได้มันโดดจริงๆปลาน้อย มีปลาอะไรบ้างไหม ไอ้ดูทำไม
มันเพียวๆ โอ้
ปลาสร้อยสองโต ไอ้ดูดหนึ่งโต นะเข้าฟังเข้าฟัง
จะหลายตัวเหรอ
มันคือปลาสร้อย แง่ นี่คือไอ้ดูด เนี่ยไอ้ดูดตาย มีในเห็นปลา
ข้างล่างพุ่น ปลาสร้อยปลาสร้อย
นี่ไงไอ้สร้อย ปลาสร้อย โอ้ลุงนี่เห็นสองสามตัวก่อน
สามสองตัว
โอ้ได้หลายตัวอยู่นี่แล้วเนี่ย
หลายตัวค่ะ เห็นมันออกจะหลายตัวนะ ตัวน้อยเนาะ
จะตัวมันหลอดตาแหได้ก็ปล่อยมันเถอะ ตาแหก็3 เส้นเกิ้งได้ละ
โอ้
นี่ เป็นอันว่าเรียบร้อยสำหรับวันนี้ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้เราได้เสร็จภารกิจเรียบร้อยครับผมเอาไว้ติดตามกันต่อในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับคลิปต่อไปเราจะไปหาปลาหรือไปอย่างทางใดฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ